นี่เราก็เดินมาไกลแล้วนะเนี่ย ทำอะไรดีอ่ะอุ้ย แอปเปิลนี่หว่า เอาละต้องโค่น นี่แน่ นี่แน่โอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเมื่อไหร่จะได้แอปเปิลสักทีวะเนี่ย เอาละต้องโค่นเออ เออ เว้ย what the fuck อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันลอยได้ยังไงอะ เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเจอแกตัวแล้ว เอ้ยฉันเจอตัวแกแล้ว เอ้ย เดี๋ยว นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่มันเกม Minecraft หรือไง เอ้ย เดี๋ยว มึงรู้จักปืน เกม Minecraft ด้วยเหรอ เออว่ะ เกม Minecraft คืออะไรวะ เอ้ย แต่มึงเป็นกวางนี่ว่ะเย้ อ้า เฮ้ยโทษทีเมื่อกี้พลาดอะครับน้อง เดี๋ยวพี่จัดน้องให้ยับเลย <laughs> มาดิสัตว์ เดี๋ยวพี่จะจัดน้องให้ยับเลยฮะ ไอ้ มีดมาเชเต้กูเป็นไง เจอมีดมาเชเต้กูเป็นไงสัตว์ แกฆ่าเพื่อนฉัน เอาละเดี๋ยวเราออกลงเองนะเฟิร์ส นายก็ กูจะตายแล้วมึงยังมาเหยียบควายกูอีกเหรอเฮ้ยอะไรเหรอ ย่า นี่แน่ตีนสถานฟ้า มวยไทย นี่แน่เฮ้ยเดี๋ยว มึงฆ่าเพื่อนกูไปสองคนแล้วเหรอ ควรเรียกว่าตัวซะด้วยซ้ำมึงก็เป็นได้แค่กวางเท่านั้นแหละ เฮ้ย มึงดูถูกกูใช่ไหมเดี๋ยวกูจะจัดให้ยับ โอ๊ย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  โอ๊ยขาฉันนี่แหละโอ๊ย มีดมาเชเต้นี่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  เสียบ เอ้ย เสียบแม่งเลย ตายสักทีนะมึง โอ้ยเหี้ย เลือดเต็มตัวกูเลย เฮ้ยนายหลุดคำหยาบบ่อยนะเนี่ยไม่ดีเลยนะ เออว่ะเมื่อกี้หลุดคำหยาบบ่อยจริงโทษทีนาย โอเคจัดการพวกเขาเสร็จแล้วก็ฌาปนกิจให้เรียบร้อยไฟมันจะไม่ไหม้ป่าเหรอนายก็นี่มันไม่ใช่หญ้าแห้งนี่นี่มันหญ้าที่มัน เป็นสีเขียวอยู่เลยเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรหรอก เอาละ เอาละขอให้ไปสู่สุคตินะเว้ย เราต้องฆ่าพวกสัตว์ป่าแล้วก็ฆ่าคน ทำไมเราต้องฆ่าด้วยนะ ถ้าเกิดเราไม่ฆ่าเขาเขาก็จะฆ่าเรานาย เอ้านั่นไงเฟิร์สกับหลอดไฟอ่ะ ไปคุยเลยนาย เฮ้ยนายเราไม่เจอข้าวโพดแมนเลยอ่ะ เราก็ไม่เจอเหมือนกันเพิ่งโดนซุ่มโจมตีมาเมื่อกี้นี่ อ๋อก็คือศพพวกเนี้ยที่มันกำลังไหม้เป็นของกวางใช่ไหม ใช่ รวมทีมกันไหม ได้เลย เราร่วมทีมกันเลยดีกว่าเพราะว่าไปกันแยกทางไปมันอันตรายอ่ะ เฮ้ยเบื่อเว้ยกินชาดีกว่า โคตรเบื่อเลยว่ะ เมื่อไหร่จะได้ฆ่าคนสักทีนะ ท่านฮอฟอะไรอีก ตอนนี้พวกอเล็กซานเดอร์มันใกล้เข้ามาในเขตหวงห้ามแล้วฮอฟ เฮ้ย ก็ดีมันเป็นกับดักของฉันแหละนะ อ๋อได้เลยฮอฟ เป็นแฟนกันไหมฮอฟโอ้ย เป็นอะไรเหรอฮอฟ ไปตายซะไอ้เหี้ยโอ้ย